สิบสอง สัญญาณอันตราย ถ้าคุณยังคิดแบบนี้ คุณไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้แน่นอน สวัสดีค่ะ ดิฉัน บัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่ง การที่คิดว่าจะต้องพร้อมก่อนถึงจะเริ่มได้ ถ้าคุณยังรอให้ทุกอย่างพร้อมนะคะ คุณก็จะไม่มีวันได้เริ่ม หลายคนบอกกับตัวเองว่า ขอเก็บเงินให้มากกว่านี้ก่อน ขอให้มีความมั่นใจก่อน ขอให้ว่างมากกว่านี้ก่อน แล้วจะเริ่มลงมือทำ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ คนที่รอให้ทุกอย่างลงตัวก่อนที่จะเริ่มคือคนที่ไม่ได้เริ่มอะไรเลยตลอดทั้งชีวิต เพราะว่าความพร้อมที่คุณเอาแต่รอ มันไม่เคยมีอยู่จริง ไม่มีใครเกิดมาพร้อมกับทุกสิ่งทุกอย่าง มีแต่คนที่กล้าก้าวออกไป แม้ในวันที่มีแค่ศรัทธา และก็ความกลัวพอๆกัน บางคนรอให้มีทุน รอให้มีคนสนับสนุน แต่มีอีกหลายคนนะคะ ที่ไม่มีอะไรเลย นอกจากแรงกดดันในใจที่บอกว่าจะต้องเริ่มเดี๋ยวนี้ และเขาก็ใช้สิ่งนั้นแหละค่ะสร้างอนาคตที่คนอื่นต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อให้ได้มา เพราะการลงมือทำคืออาจารย์ที่สอนเก่งที่สุด ไม่มีตำราเล่มไหนที่สอนเก่งกว่าความผิดพลาด ไม่มีคอร์สเรียนไหนที่ล้ำกว่าการล้มแล้วก็ลุกด้วยตัวเอง คนที่สำเร็จไม่ใช่คนที่พร้อมที่สุด แต่คือคนที่กล้าทำที่สุด พวกเขารู้นะคะว่าการรอให้พร้อม คือข้ออ้างที่สวยที่สุดของคนไม่กล้า ถ้าวันนี้คุณยังรอ ถ้าวันนี้คุณยังคิดว่ายังไม่ถึงเวลาลองถามตัวเองดูนะคะว่าคุณจะรออีกกี่ปี แล้วอีกกี่ปีถึงจะพอ แล้วคุณแน่ใจแค่ไหนคะว่าวันพรุ่งนี้จะยังมีเวลาให้คุณมากกว่านี้ อย่ารอให้พร้อมนะคะ เพราะว่าทุกนาทีที่คุณรอ ก็คืออีกก้าวที่คนอื่นแซงคุณไป คนบางคนเดินช้ากว่า แต่เขาเริ่มก่อน สุดท้ายเขาก็ไปถึงก่อน และก็ปล่อยให้คนที่คิดมาก แต่ไม่เคยลงมือทำ ให้เขานั่งอยู่ที่เดิม พร้อมกับคำว่ารู้อย่างนี้น่าจะทำตั้งนานแล้วข้อสอง การคิดว่าไม่มีทุนก็เริ่มไม่ได้หรอก ถ้าคุณคิดว่าไม่มีทุนแล้วไม่ได้เริ่มอะไรเลย ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมคุณถึงไม่มีอะไรในชีวิตนี้ คนส่วนใหญ่ไม่ได้พลาดเพราะว่าไม่มีเงิน แต่พลาดเพราะคิดว่าไม่มีเงินเท่ากับไม่มีสิทธิ์ลงมือทำ อย่านะคะ อย่าหลอกตัวเองแบบนั้นเลยค่ะ เพราะโลกนี้เต็มไปด้วยคนที่มีเงิน แต่ไม่มีหัวใจนักสู้ และก็เต็มไปด้วยคนที่ไม่มีอะไรเลยแต่สร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยมือเปล่า จำไว้นะคะว่าไม่มีทุนไม่ใช่ปัญหา แต่ไม่มีสมองที่กล้าคิด ไม่มีใจที่กล้าลอง นั่นแหละค่ะ คือปัญหาที่แท้จริง คนที่ไม่มีทุนก็จะมองหาวิธี แต่คนที่เอาแต่โทษโชคชะตา ก็จะมองหาข้ออ้าง และนั่นแหละค่ะ คือจุดตายของคนส่วนใหญ่ ที่เอาความจนมาใช้เป็นเหตุผล เพื่อที่จะไม่ต้องเริ่มอะไรเลย ลองคิดดูนะคะ ระหว่างคนที่มีเงิน แต่ไม่กล้าขยับกับคนที่ไม่มีอะไรเลย แต่เดินไปทีละก้าว ใครกันคะที่มีโอกาสไปถึงฝั่งฝันได้ บางคนมีทุน แต่ก็ใช้ไปกับการรอจังหวะ บางคนไม่มีทุน แต่ก็ใช้ความคิด ความกล้า และก็ความอดทนมาสร้างทางเองทุกวัน และสุดท้ายค่ะ คนที่ไม่มีอะไรเลยนี่แหละค่ะ ที่กลายเป็นคนที่มีทุกอย่าง เพราะว่าเขาไม่เคยใช้คำว่าไม่มี ไม่หยุดความพยายามของตัวเอง ไม่มีทุนแปลว่าคุณจะต้องคิดให้ฉลาดกว่า ลุยให้หนักกว่า และก็ทนให้มากกว่าคนอื่น ไม่ใช่ข้ออ้างค่ะ แต่มันคือแรงผลักดันที่ดีที่สุดถ้าเกิดว่าคุณกล้าพอ ฉะนั้นจงจำไว้นะคะว่าเงินที่ดีที่สุด ไม่ใช่เงินที่คุณมีในกระเป๋า แต่คือไอเดียที่ทำให้คนอยากจะจ่ายเงินให้คุณ ไม่มีเงินก็สร้างคุณค่า ไม่มีต้นทุนก็ใช้ความกล้า ไม่มีเส้นสายก็สร้างทางเดินของตัวเองขึ้นมา เพราะว่าสุดท้ายแล้ว โลกใบนี้ไม่ได้เลือกคนที่รวยที่สุด แต่มันเลือกคนที่กล้าที่สุดต่างหากนะคะ ข้อที่สาม การคิดว่าคนอื่นโชคดีกว่าเรา ทุกครั้งที่คุณบอกว่าเขาโชคดี คือทุกครั้งที่คุณดูถูกความพยายามของเขา และก็ดูแคลนศักยภาพของตัวเองโดยไม่รู้ตัว ใช่ค่ะ คำว่าโชคดีมันพูดง่าย มันทำให้คุณรู้สึกว่าที่คุณยังไม่สำเร็จ มันไม่ใช่ความผิดของคุณ คุณแค่ยังไม่มีโชค แต่นั่นคือกับดักที่อันตรายที่สุด เพราะว่ามันจะทำให้คุณเลิกพยายาม แล้วก็รอปาฏิหาริย์ ซึ่งอาจจะไม่มีวันเกิดขึ้น คุณเคยเห็นเขาทำงานตอนตีสามไหมคะ คุณเคยเห็นเขาผ่านความล้มเหลวมากี่รอบถึงจะมีวันนี้ คุณเห็นแค่ผลลัพธ์ แล้วก็ตัดสินว่าเขาโชคดี แต่คุณไม่เคยเห็นเลยว่าเขาร้องไห้หนักขนาดไหน ในวันที่ไม่มีใครเห็น คำว่าโชคดีไม่ใช่สิ่งที่ตกลงมาจากฟ้า แต่มันคือสิ่งที่คนบางคนสร้างขึ้นมาด้วยการไม่ยอมแพ้ ด้วยการลุกขึ้นมาในวันที่ไม่เหลือแรง และก็กล้าลงมือในวันที่ทุกคนบอกว่าไม่มีทางสำเร็จ ใช่ค่ะ มีบางคนโชคดีจริง แต่มีมากกว่านั้นที่เขาไม่ได้โชคดี เขาแค่กล้าทำมากกว่าคุณก็เท่านั้น ส่วนคนที่เอาแต่พูดว่าเขาแค่โชคดี คือคนที่ไม่เคยยอมรับเลยว่าตัวเองยังทำไม่พอ อย่าเอาโชคมาเป็นข้ออ้างนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณยังคิดแบบนี้ คุณก็จะกลายเป็นคนที่ยืนดูคนอื่นสำเร็จ แล้วก็บ่นว่าเขาแค่ดวงดี ทั้งๆที่คุณเองไม่เคยลงมือเท่าที่ควรเลยด้วยซ้ำ จงหยุดเปรียบเทียบ แล้วก็เริ่มพิสูจน์ค่ะ จงหยุดอิจฉา แล้วก็เริ่มลงมือทำ เพราะว่าคนที่กล้าทำทุกวันก็จะสร้างโชคเองได้ ในขณะที่คนที่รอให้โชคเข้ามา อาจจะต้องรอไปตลอดทั้งชีวิต ข้อที่สี่ คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ ทุกครั้งที่คุณบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ นั่นแหละค่ะ คือตอนที่คุณได้ฆ่าความฝันของตัวเองลงไปทีละนิดโดยไม่รู้ตัว คุณไม่ได้ขี้เกียจหรอกนะคะ คุณแค่ผลักวันนี้ให้หลุดมือไปด้วยคำว่าพรุ่งนี้ค่อยทำ คุณไม่ได้ล้มเหลวเพราะว่าขาดความสามารถ แต่คุณล้มเหลวเพราะว่าคุณเลื่อนทุกอย่างออกไป จนวันหนึ่งคุณก็ไม่เหลือเวลาให้เลื่อนออกไปอีกแล้ว ความฝันไม่เคยหายไปไหนนะคะ แต่คนที่เลื่อนความฝันออกไปทุกวัน ก็จะยิ่งห่างจากมันขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งความฝันก็กลายเป็นแค่เรื่องเล่าในอดีต ที่มีแต่คำว่าเคยคิดว่าจะทำ แต่ไม่เคยได้ลงมือทำจริงๆ คุณอาจจะคิดว่าพรุ่งนี้ยังมีเวลา แต่ความจริงคือเวลาไม่เคยรอใคร โลกไม่ได้สนหรอกนะคะว่าคุณมีศักยภาพมากแค่ไหน ถ้าคุณไม่ลงมือ โลกก็จะไม่ให้ผลลัพธ์ใดๆกลับมา คนที่สำเร็จไม่ใช่คนที่มีเวลามากที่สุด แต่คือคนที่ไม่ยอมให้เวลาหลุดมือแม้แต่นาทีเดียว เพราะเขารู้นะคะว่า วันนี้คือโอกาสเดียวที่จับต้องได้ การผลัดวันประกันพรุ่ง คือศัตรูที่แนบเนียนที่สุด มันไม่ได้ทำร้ายคุณในทันที แต่มันจะทำลายชีวิตของคุณอย่างเงียบๆทีละวันทีละวัน จนคุณมองย้อนกลับไปแล้วพบว่าไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยสักอย่าง ทั้งที่คุณตั้งใจจะทำมาตลอด ฉะนั้นจงอย่าฝากความหวังไว้กับวันพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าคนที่เขาสำเร็จ เขาใช้เวลาวันนี้เป็นสนามซ้อมของวันข้างหน้า ไม่ใช่ซ่อนตัวเองอยู่ในคำว่าเดี๋ยวค่อยทำวันหลัง ฝันให้ใหญ่ได้ค่ะ แต่ถ้าไม่ลงมือทำในวันนี้ ความฝันนั้นมันก็จะเป็นแค่ภาพวาดในอากาศ จงอย่าปล่อยให้คำว่าพรุ่งนี้พาคุณหลงทาง เพราะว่าคนที่เลื่อนออกไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็จะเลื่อนจนไม่เหลืออะไรเลย ข้อห้า คิดว่าทำไปก็ไม่สำเร็จหรอก ถ้าเกิดคุณยังคิดว่าทำไปก็ไม่สำเร็จหรอกนะคะ คือคุณแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเลยค่ะ นี่ไม่ใช่คำพูดถ่อมตัว แต่มันคือมีดในใจที่คุณใช้แทงตัวเองซ้ำๆทุกวัน คุณไม่ได้ขาดโอกาส คุณแค่มีความคิดที่ปิดตายทุกโอกาสไปหมดแล้ว คนที่ไม่เชื่อในตัวเอง จะไม่มีวันไปได้ไกล เพราะเขาจะไม่แม้แต่ยอมให้ตัวเองได้ลอง โลกนี้นะคะ ไม่เคยให้รางวัลกับคนที่เก่งแต่คิดลบ แต่มันจะให้รางวัลกับคนที่ล้ม แล้วลุก ล้มอีก แล้วก็ลุกใหม่ เพราะเขาเชื่อว่าขอแค่ได้เริ่ม เดี๋ยวที่เหลือก็เรียนรู้ระหว่างทางได้ ความกลัวว่าจะไม่สำเร็จคือเรื่องธรรมดาค่ะ แต่ถ้าคุณให้ความกลัวนั้น สั่งคุณให้ไม่เริ่ม มันไม่ใช่แค่ความกลัวอีกต่อไป แต่มันคือการจำนนโดยไม่มีศึก ลองคิดดูนะคะ คุณยังไม่ได้ทำอะไร คุณยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่คุณกลับรีบตัดสินว่ามันจะไม่สำเร็จหรอก แล้วแบบนี้คุณจะได้เห็นความสำเร็จจากทางไหนล่ะคะ คนบางคนทำไปสิบครั้งและพลาดหมด แต่เขากลับมองว่าทุกครั้งคือบทเรียน ในขณะที่คุณยังไม่ได้เริ่มสักครั้ง แต่ประกาศแพ้ไว้ล่วงหน้าแล้ว ใครกันแน่ที่มีโอกาสชนะมากกว่า ฉะนั้นจงเปลี่ยนความคิดจากที่ว่าทำไปก็ไม่สำเร็จหรอก ให้เปลี่ยนเป็นขอลองให้รู้ก่อน จะได้ไม่ต้องเสียใจทีหลัง เพราะว่าความเจ็บปวดของการล้มเหลว ก็ยังดีกว่าการรู้สึกผิดที่ตัวเองไม่กล้าลองแม้แต่นิดเดียว สุดท้ายแล้วนะคะ ชีวิตที่คุณอยากได้ ไม่ได้ถูกขวางไว้ด้วยคนอื่น แต่มันถูกขังอยู่ในกรงความคิดของคุณเอง ถ้าเกิดว่าอยากจะสำเร็จก็จงเริ่มจากการเปลี่ยนคำพูดในหัว เพราะว่าคำว่าฉันทำไม่ได้ มันไม่เคยพาใครไปไหน แต่คำว่าเดี๋ยวลองดู อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ทางชีวิตก็ได้ค่ะ ข้อหก การคิดว่าถ้าพลาดเท่ากับจบ ถ้าคุณยังคิดว่าพลาดครั้งเดียวคือชีวิตจบเลย ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ คุณจะไม่มีวันเริ่มต้นอะไรได้เลยในชีวิตนี้ คนที่กลัวพลาดจนไม่กล้าทำอะไรเลย สุดท้ายก็จะได้แต่ยืนมองความฝันอยู่ไกลๆ เพราะเขาไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้มัน ด้วยความกลัวที่ว่าถ้าล้มจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว แต่ความจริงนะคะ คนที่ล้มหลายครั้งต่างหากที่มีโอกาสไปได้ไกลกว่า เพราะเขาได้เรียนรู้ ในขณะที่คนอื่นมัวแต่อยู่ใน comfort zone ไม่เคยได้เรียนรู้อะไรเลย ความล้มเหลวไม่ใช่บทลงโทษ แต่มันคือคอร์สเรียนที่แพงที่สุดที่คุณจะต้องจ่ายด้วยหยาดเหงื่อ น้ำตา และก็ศักดิ์ศรี แต่มันคือคอร์สที่สอนเก่งที่สุดด้วยค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้สอนแค่ในหัว แต่มันสอนในหัวใจ คุณจะไม่มีวันเก่งขึ้นถ้าเกิดว่าคุณไม่กล้าพลาด และคุณจะไม่มีวันสำเร็จ ถ้าเกิดว่าคุณไม่กล้าล้ม บางคนนะคะ ล้มมาเป็นสิบครั้ง แต่ลุกได้สิบเอ็ดครั้ง จนคนรอบข้างถามว่าทำไมยังไม่ยอมแพ้ เขาตอบแค่ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องลุกให้ได้ แล้ววันหนึ่งเขาก็ไปได้ไกลกว่าทุกคนที่เคยหัวเราะใส่เขา ในขณะที่อีกหลายคนกลัวพลาดจนหยุดเดิน แล้วก็พูดกับตัวเองว่าฉันคงไม่เหมาะกับความฝันนั้นหรอก ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่เหมาะหรอกนะคะ แต่เป็นเพราะว่าเขาไม่กล้าเจ็บ ก็เลยไม่ได้เจอรางวัลหลังความเจ็บปวดสักที จำไว้นะคะว่าคนที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ล้มแล้วไม่ยอมให้มันเป็นจุดจบของตัวเอง ความพลาดไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือทางอ้อมที่จะพาคุณไปถึงเป้าหมาย ถ้าคุณยังมีแรงที่จะลุก มันก็ยังไม่จบ แต่ถ้าคุณกลัวจนไม่ยอมที่จะเริ่มทำอะไร มันก็จบตั้งแต่ก่อนเริ่มแล้วค่ะ ข้อเจ็ด การคิดว่าจะต้องสมบูรณ์ก่อนถึงจะกล้าโชว์ จริงๆแล้วคุณไม่ได้รอให้สมบูรณ์แบบหรอกนะคะ คุณแค่กลัวโดนวิจารณ์ อย่าหลอกตัวเองเลยค่ะว่ายังไม่พร้อม ยังไม่เป๊ะ ยังไม่มีเวลา เพราะว่าเบื้องหลังของคำพูดเหล่านั้น มันไม่ใช่ความรอบคอบ แต่มันคือความกลัวลึกๆที่ว่า คนอื่นจะพูดถึงคุณว่ายังไม่ดีพอ คนจำนวนมากไม่ได้พลาดเพราะว่าขาดความสามารถนะคะ แต่พลาดเพราะว่ายอมให้ความคาดหวังของคนอื่น มาขังความกล้าของตัวเอง ฉะนั้นจำไว้นะคะว่า คนที่กล้าเริ่มจากเวอร์ชันที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบ เขาถึงจะมีโอกาสได้ไปถึงเวอร์ชันที่ดีที่สุด คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกเริ่ม แต่คุณจำเป็นที่จะต้องกล้าแสดงตัวออกมา แม้ว่าจะยังไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม ไม่มีอะไรในโลกนี้นะคะ ที่เริ่มแล้วจะต้อง perfect เลยตั้งแต่วันแรก ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ความฝัน หรือแม้แต่ตัวคุณเอง ทุกอย่างเริ่มจากเวอร์ชันดิบๆ แล้วก็ค่อยๆถูกขัดเกลาโดยกาลเวลา และสิ่งที่หล่อหลอมให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ ความกล้าที่จะให้โลกเห็นในสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าคุณรอ รอให้ไม่มีที่ติ รอให้พร้อมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รอให้คนยอมรับก่อนแล้วค่อยกล้าโชว์ คุณก็จะไม่ได้เริ่มอะไรเลยค่ะ และโลกก็จะไม่มีวันรู้ว่าคุณมีของดีมากขนาดไหน คำวิจารณ์ไม่ใช่ศัตรูนะคะ แต่มันคือครู ที่บางครั้งมันอาจจะเจ็บแสบบ้าง แต่มันช่วยคุณโตเร็วกว่าการอยู่เฉยๆ การหลบอยู่แต่มุมเงียบๆ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ฉะนั้นอย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่น มากดความกล้าในใจของคุณเอง เพราะว่าสุดท้ายแล้ว โลกนี้จะให้รางวัลกับคนที่กล้าให้ตัวเองไม่ต้อง perfect ตลอดเวลา เพื่อที่จะได้ perfect ในวันข้างหน้า ข้อ แปด การคิดว่าไม่อยากเหนื่อย ไม่อยากลำบาก ถ้าคุณนะคะยังคิดว่าไม่อยากเหนื่อย ไม่อยากลำบาก ขอถามตรงๆนะคะ แล้วคุณอยากจะใช้ชีวิตแบบไร้ทางเลือกไปจนตายหรือเปล่า คนจำนวนมากไม่ได้เลือกความสบาย แต่พวกเขายอมถูกขังอยู่ในความสบาย จนลืมไปว่ามันคือกรงทอง ที่ภายนอกอาจจะดูหรูหรา แต่ข้างในไม่ได้มีอิสระ ไม่ได้มีอิสรภาพ และก็ไม่มีพลังชีวิตเหลืออยู่ คุณรู้ไหมคะว่าทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะไม่ลำบาก ก็คือคุณเลือกที่จะอยู่ที่เดิม และทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะอยู่ที่เดิม คุณก็กำลังปล่อยให้คนอื่นแซง ทั้งๆที่คุณก็เคยมีโอกาสนั้นเหมือนกัน คนที่ไม่อยากเหนื่อยตอนนี้ก็จะต้องเหนื่อยแบบที่ไม่มีทางเลือกในวันข้างหน้า เพราะว่าความลำบากมีสองแบบนะคะ แบบที่คุณเลือกเองได้ตอนนี้ กับแบบที่คุณไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธในอนาคต แล้วก็อย่าบอกว่าชีวิตมันจะต้อง balance อย่าพูดคำนี้มาเป็นข้ออ้างนะคะ ทั้งที่ลึกๆแล้วคุณแค่ไม่อยากขยับ เพราะว่าความขี้เกียจมันปลอมตัวเก่ง มันมาในคราบของคำว่าเดี๋ยวพักก่อน มันหลอกให้คุณเชื่อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ จนสุดท้ายคุณก็กลายเป็นคนที่พักอยู่กับที่ตลอดชีวิต คนที่ยอมเหนื่อยในวันนี้ คือคนที่มีสิทธิ์เลือกวิธีพักในวันข้างหน้า พักด้วยเงินที่หาเอง พักด้วยเวลาที่อยู่ในมือ พักโดยที่ไม่ต้องกลัวอนาคต ในขณะที่คุณยังต้องทำงานที่ไม่รัก ทนอยู่ในที่ที่ไม่อยากอยู่ เพียงเพราะว่าตอนนั้นไม่อยากลำบาก ลองคิดดูให้ดีนะคะ ว่าคุณอยากจะลำบากตอนที่ยังมีแรง หรือว่าจะยอมเหนื่อยตอนที่หมดโอกาสเลือกไปหมดแล้ว เพราะว่าสุดท้ายความเหนื่อยก็หนีไม่พ้นหรอกค่ะ คุณแค่เลือกได้ว่าจะเหนื่อยเพื่อสร้างชีวิต หรือจะเหนื่อยเพราะว่าไม่เคยสร้างอะไรเลย ข้อ เก้า คิดว่าจะต้องมีคนสนับสนุนก่อน ถึงจะไปต่อได้ ถ้าคุณยังคิดนะคะว่าจะต้องมีคนคอย support ก่อนถึงจะสามารถเดินต่อได้ ขอบอกตรงๆเลยค่ะ คุณก็จะย่ำอยู่ที่เดิมไปอีกนาน เพราะว่าในชีวิตจริง ไม่มีใครว่างมาเชียร์คุณตลอดหรอกนะคะ แม้แต่คนที่รักคุณที่สุด ก็ยังมีชีวิตของเขาให้ต้องสู้เหมือนกัน จงอย่าฝากความหวังไว้ที่เสียงเชียร์ เพราะว่าเสียงที่คุณต้องฟังให้ดังที่สุด คือเสียงของตัวเอง ในวันที่ไม่มีใครสนใจคุณ ในวันที่ผลงานยังไม่เป็นที่ยอมรับ ในวันที่ไม่มีใครพูดถึงคุณเลย คุณยังสามารถเชียร์ตัวเองได้อยู่ไหมคะ ซึ่งความจริงของโลกใบนี้ก็คือคนส่วนใหญ่จะหันมาชื่นชมคุณหลังจากที่คุณสำเร็จไปแล้วเท่านั้น แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้นค่ะ มันมีทางที่ยาวไกลที่คุณจะต้องเดินคนเดียว ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ไม่สำคัญเท่ากับตัวคุณเชื่อตัวเองหรือเปล่า คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาอนุญาต คุณไม่ต้องรอคำชม ไม่ต้องรอแรงผลักดัน เพราะว่าคนที่เดินได้ไกลคือคนที่ผลักตัวเองได้ทุกวัน แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ข้างๆ ฉะนั้นจำไว้นะคะว่าคนที่สำเร็จไม่ใช่คนที่มีคน support เยอะที่สุด แต่คือคนที่ไม่ล้มเลิก แม้ว่าจะไม่มีใคร support เลยสักคน ถ้าเกิดว่าคุณยังต้องให้ใครมาคอยปลอบ คอยชม คอยผลักดัน คุณก็จะติดกับดักกับคำว่า ขออีกนิดก่อน รออีกหน่อยไปตลอดชีวิต และสุดท้ายนะคะ คุณก็จะตื่นมาในวันที่หมดไฟ พร้อมกับความจริงที่ว่าไม่มีใครเคยห้ามคุณ แต่คุณไม่เคยที่จะเริ่มจริงจังเลยสักที ฉะนั้นจงเป็นทีมเชียร์ของตัวเอง เพราะว่าคนที่ผลักตัวเองได้ทุกวัน สุดท้ายจะกลายเป็นคนเดียวที่โลกทั้งใบ หันมาเชียร์ให้สุดเสียงค่ะ ข้อสิบ การคิดว่าเราก็แค่มนุษย์ธรรมดา จะไปสู้คนเก่งได้ยังไง ประโยคนี้ไม่ใช่ความถ่อมตัวนะคะ แต่มันคือข้ออ้างที่ฟังดูอ่อนโยน ที่มันกำลังค่อยๆทำลายคุณอย่างเงียบๆ คุณไม่ได้แพ้เพราะว่าคนอื่นเก่งกว่า แต่คุณแพ้ตั้งแต่ตอนที่นิยามตัวเองว่าไม่มีทางสู้เขาได้ ทั้งที่ความจริงก็คือ คนที่คุณมองว่าเก่งกว่า เขาก็เคยเป็นคนธรรมดาเหมือนกัน แต่เขาไม่เคยใช้คำว่าธรรมดามาเป็นข้ออ้างในการไม่พัฒนาตัวเอง ฉะนั้นจงอย่าหลอกตัวเองนะคะ ว่าเขาเหนือกว่าแต่กำเนิด เพราะถ้าเกิดว่าคุณได้เห็นเขาล้มเป็นสิบครั้ง เหงื่อที่เขาเสียไปกี่ถัง น้ำตาที่ไม่มีใครเห็นสักหยด คุณจะรู้ว่าสิ่งที่ทำให้เขาเก่งขึ้น ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่มันคือความดื้อดึงที่จะไม่ยอมธรรมดาแบบเดิม ความธรรมดาไม่ใช่คำด่า แต่มันจะกลายเป็นโซ่ตรวน ถ้าเกิดว่าคุณยังยึดติดไว้แน่นจนไม่ยอมก้าวไปไหน คุณไม่จำเป็นต้องเกิดมาเก่ง แต่คุณจำเป็นต้องไม่ยอมแพ้กับความธรรมดาในตัวเอง เพราะว่าทุกคนก็เริ่มต้นจากศูนย์ได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะลุกขึ้นมาลบศูนย์แล้วก็ใส่หนึ่งใหม่อีกครั้งในทุกวัน อย่าใช้คำว่าเราก็แค่คนธรรมดามาขโมยโอกาสของตัวเองนะคะ คุณธรรมดาได้ แต่คุณพัฒนาได้ คุณอ่อนแอได้ แต่คุณเปลี่ยนมันได้ และคุณเริ่มจากไม่มีอะไรเลยก็ได้ แต่คุณจะต้องไม่ยอมให้ตัวเองจบลงในแบบที่คุณไม่ภูมิใจ เพราะว่าคนที่สำเร็จที่สุดในโลก ไม่เคยเหนือมนุษย์นะคะ เขาแค่เหนือข้ออ้างในหัวของตัวเองก็แค่นั้น ข้อ สิบเอ็ด คิดว่าเขาทำได้ เพราะว่ามี connection ประโยคนี้ไม่ได้ทำให้คุณดูเข้าใจโลกมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่มันแค่แสดงว่าคุณยังไม่เข้าใจตัวเองเลยด้วยซ้ำ ใช่ค่ะ เส้นสายมีอยู่จริง แต่ถ้าคุณมัวแต่พูดถึงเส้นสายของคนอื่น คุณก็จะไม่มีวันสร้างคุณค่าในตัวเองได้ เพื่อที่จะให้ใครอยากเชื่อมต่อกับคุณเลยแม้แต่นิดเดียว คุณไม่จำเป็นต้องมีเส้นสายเพื่อเริ่มต้น แต่คุณจำเป็นต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คนจำคุณได้ คนจะอยากดึงคุณขึ้น ก็ต่อเมื่อเขาเห็นว่าคุณมีของ ไม่ใช่แค่มีปากไว้บ่นว่าทำไมโลกไม่ยุติธรรม อย่านะคะ อย่าฝากอนาคตไว้กับคำว่าจะต้องมีคนช่วยก่อน เพราะถ้าคุณไม่มีอะไรให้เขาเห็น แม้แต่คนที่รู้จักก็ยังไม่อยากแนะนำคุณให้ใครด้วยซ้ำ คนที่กลายเป็น connection ที่มีค่า ไม่ใช่คนที่รู้จักใครเยอะที่สุด แต่คือคนที่ทำให้คนอื่นอยากจะรู้จักมากที่สุด ถ้าคุณมัวแต่บ่นว่าโลกเต็มไปด้วยเส้นสาย แต่ไม่เคยลงมือสร้างผลงาน ไม่เคยพิสูจน์ให้ใครเห็นว่าคุณคู่ควรกับโอกาส คุณก็จะเป็นแค่คนที่ยืนดูคนอื่นต่อสายกันไปเรื่อยๆ โดยที่คุณไม่มีปลั๊กของตัวเองแม้แต่รูเดียว ฉะนั้นจำไว้นะคะว่าถ้าไม่มีใครเปิดประตูให้คุณ คุณจะต้องกล้าสร้างประตูของตัวเอง และเมื่อไหร่ที่คุณสร้างมันได้ วันนั้นแหละค่ะ โลกทั้งใบจะอยากเข้ามาหาคุณ เพราะว่าคนที่มีค่ามากที่สุด ไม่ใช่คนที่รู้จักคนมีอำนาจ แต่คือคนที่ทำให้ตัวเองกลายเป็นอำนาจที่คนอยากจะรู้จัก ข้อ สิบสอง คิดว่ายังไม่ถึงเวลา ขออยู่เฉยๆไปก่อน ประโยคนี้คือมีดที่ค่อยๆเฉือนความฝันของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าไม่มีใครในโลกนี้หรอกค่ะ ที่รู้ว่าเวลาไหนดีที่สุด เพราะเวลาที่ดีที่สุดไม่ใช่สิ่งที่รอได้ แต่มันคือสิ่งที่คุณต้องทำให้มันเกิดขึ้น คนที่มัวแต่รอก็จะไม่รู้ว่าโอกาสดีๆมันผ่านมาแล้ว เพราะตอนที่มันผ่านมา เขายังไม่ลุกจากที่เดิม ยังลังเล ยังกังวล ยังบอกตัวเองว่ายังไม่ถึงเวลา แล้วสุดท้ายนะคะ ก็ต้องมองคนอื่นที่เริ่มพร้อมกับเรา แซงเราไปทีละคนทีละคน พร้อมกับคำพูดเดิมๆที่ไร้พลังว่า รู้อย่างนี้ตอนนั้นน่าจะกล้ามากกว่านี้ แต่คุณรู้ไหมคะว่าคำว่าอยู่เฉยๆ ไม่ได้แปลว่าสงบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการติดหล่มชีวิต เพราะโลกใบนี้ไม่ได้หยุดให้คุณพร้อม และความฝันก็ไม่ได้รอให้คุณมั่นใจ ทุกนาทีที่คุณบอกกับตัวเองว่า ขอรอก่อน มันก็คือทุกนาทีที่คุณยกโอกาสให้คนอื่นไปใช้ คุณไม่จำเป็นต้อง perfect แต่คุณต้องเริ่มแบบคนที่ไม่ยอมแพ้ เพราะในวันที่คุณยังไม่กล้าทำอะไร คนอีกมากมายเขากำลังลุย ทั้งๆที่กลัวเหมือนกัน แต่เขารู้ว่ากลัวแล้วทำก็ยังมีโอกาสสำเร็จ แต่ถ้ากลัวแล้วไม่ทำ คุณก็จบตั้งแต่ยังไม่เริ่มค่ะ ชีวิตมันไม่เคยบอกหรอกนะคะว่าเมื่อไหร่ถึงเวลา มีแต่คุณเองค่ะ ที่จะต้องเลือกว่าจะเริ่มตอนนี้ แล้วเรียนรู้ระหว่างทาง หรือว่าจะอยู่เฉยๆไปก่อน แล้วตื่นมาอีกทีพร้อมกับความฝันที่ไม่มีวันไล่ตามทัน และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวัน อย่าลืมกดติดตามนะคะนะ